ไฮวันนี้เราจะมาผ่าปอดหมูกันค่ะ อันนี้นะคะเรียกว่าปอดหมูสดๆเลยค่ะ
ปอดเนี่ยก็จะมีด้านซ้าย3พูด้านขวา4พูรวมทั้งหมดเป็น7พูนั่นเองค่ะ
นี่นะคะที่เราจับอยู่นี่เรียกว่าท่อลมหรือว่าเทรเคียที่อยู่ติดกับเทรเคียนะคะ เรียกว่าหลอดอาหารค่ะ ที่จะอยู่ติดกับท่อลมนั่นเอง ส่วนอันนี้นะคะคือกล่องเสียงจ้า ใหญ่ๆอย่างนี้เลยอันนี้เราจะตามตัดเนื้อเยื่อส่วนนิ่มค่ะตามแนวขวางค่ะ ส่วนนี้เราจะตัดท่อลมออกมานะคะ เพื่อให้ดูลักษณะของท่อลมนะคะ อันนี้พอตัดออกมาเสร็จเราจะเห็นนี่ไง เป็นตัว C เลยจ้า อันนี้เราจะทดสอบการพองของปอดนะคะ โดยการสูบลมเข้าไปค่ะ ว่าปอดนะคะมีการพองที่เลิศดีงาม แล้วเราก็จะตัดท่อลมออกค่ะ จะได้เห็นหลอดลมนะคะ แล้วก็แหย่สายยางเข้าไปตรงหลอดลมค่ะ แล้วก็เป่าสูบนะคะ จะได้เห็นการพองของปอดข้างหนึ่งและที่ไม่ได้พองข้างหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าปอดนะคะมีการพองที่ใหญ่มากๆ และแน่นด้วยนะคะข้างใน จับบีบๆทดสอบนิดนึงค่ะ ค่ะ เราจะตัดตามแนวเนื้อเยื่อลงไปนะคะ เราก็จะได้เห็นบอนเขียนนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะ เราจะตัดให้สุดแนวปอดเลยค่ะ ตัดไปเรื่อยๆนะคะ จะได้เห็นลักษณะของหลอดลมนะคะ นี่ค่ะ ตัดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ ว้าว บอนเคลียร์นี่ค่ะ เราก็จะตัดอีกนะคะ ให้กว้างๆค่ะ จะได้เห็นลักษณะที่ครบสมบูรณ์ค่ะ นี่ค่ะ ว้าว
เมื่อผ่าตามรูในบอนเคียหรือหลอดลมจะเห็นเป็นหลอดลมฝอยหรือบอนชิโอแตกแขนงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบชัดๆนะคะทุกคน
แล้วอันนี้เรากำลังจะตัดเนื้อเยื่อปอดนะคะ เพื่อไปทดสอบกับเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อค่ะ นี่ค่ะจะได้เห็นว่าเนื้อเยื่อปอดนะคะลอยแต่ว่าเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อจมค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ ชิ้นเนื้อในบีกเกอร์จมลงเพราะไม่มีอากาศอยู่ข้างใน แต่ปอดหมูในอีกบีกเกอร์ลอยน้ำเพราะว่ามีถุงลมและอากาศอยู่ภายในทำให้ความหนาแน่นน้อยกว่า น้ำจึงพยุงให้ลอยได้ค่ะ